น้องปอ น้องปอมากินข้าวเอ้ยเฮ็ดตำส้มไว้ให้เนี่ย
จ้า พี่นุ้ยกับข้าวมีแค่นี้ติจ้าบ่มีอย่างอื่นติน้องกินเผ็ดบ่ได้แหมจ้ามีไข่เจียวบ่
มีแค่นี้ล่ะ กินบ่ได้หรอ
กินได้จ้า
เออ นี่พี่ปอรู้ไปว่าบ้านเฮานะอยู่กันสามคนพี่น้อง
รู้จ้าไอ้บิวว่าให้พี่ฟังอยู่ว่าอยู่กับหลิวกับพี่นุ้ยจ้า
รู้ไว้ก็ดี บ้านนี้พี่เฮาใหญ่สุดรู้ไว้ซะ ถ้าสิมาเป็นสะใภ้นะต้องฟังแล้วก็เคารพพี่เฮาพร้อม
จ้า
แล้วนี่เฮ็ดงานหยังล่ะ
น้องขายของจ้า
ฮะอีหยังนะ เป็นแม่ค้าติ ขายของมันสิไปพอกินอีหยัง
ก็พออยู่จ้า
พี่นุ้ยหนูไม่อยากได้พี่สะใภ้จนๆแบบนี้ คนที่สิมาเป็นพี่สะใภ้หนูต้องรวยๆ จนๆแบบนี้นะไอ้บิวก็สิบ่ได้หาเลี้ยงติลำพังเขาก็ลำบากอยู่แล้ว ถ้าเอาเขามาเพิ่มนะก็สิบ่ได้กินมาม่าทุกมื้อติ
แม่นสงสารเจ้าของเนาะ เออ นี่คิดดีแล้วติที่มักกับบิวอะโตมีอหย่างสมกับน้องสายเฮาแน่ เจียมโตไว้แน่ก็ดีเด้อ
จ้า
มาแล้วทุกคน คือหอมปลาร้าแท้นี่พี่นุ้ยเฮ็ดส้มตำของโปรดผมเหรอ
แม่นแม่นจ้า เอ้ยเฮ็ดส้มตำที่โตมักละ
ไอ้บิว พี่หนุ่ยเฮ็ดส้มตำที่อ้ายมักไว้นะเป็นตาแซ่บบักคักเลยน้องขอซิมก่อนพี่หนุ่ยก็บ่ให้ซิม บอกว่าต้องรอกินพร้อมอ้าย
ป้าไปกินส้มตำ
มามาฟ้าวมากินมันสิขายเครื่อง เอา คือเบิด พี่ปอ กินคือบ่รู้จักรอคนอื่นแน่ พี่หนุ่ยนะเขาอุตส่าห์เฮ็ดไว้รอกินพร้อมกันกับไอ้บิว พี่ก็กินเบิดก่อนแบบนี้
คือ
นี่หิวขนาดนั้นเลยบ่หิวคือบ่บอกกันดีๆ ถ้าน้องบ่ให้เกียรติพวกพี่สองคนอะน้องก็ให้เกียรติบิวแน่ แค่รอกินข้าวแค่นี้อะก็เฮ็ดบ่ได้เราอย่างอื่นน่ะสิไปเฮ็ดอีหยังได้ ที่บ้านของน้องอะเขาบ่สอนเรื่องมารยาทบ่
บ่แม่นแบบนั้นเลยเด้บิว
นี่พี่ปอว่าพี่หนุ่ยโกหกติเจ้าของเป็นคนกินเบิดได้แท้นะหลักฐานก็อยู่คาตา ยังไม่ยอมรับอีก พี่นี่นิสัยแย่ๆเนาะ และยังไม่โยนความผิดให้คนอื่นอีก
เออคือหนู
เออบ่เป็นหยังดอกส้มตำซื่อๆเบิดแล้วก็เบิดไป ปอ มื้อนี้วันครบรอบ3 เดือนเราอ้ายซื้อทองมาให้
ครบรอบอีหยังคือต้องซื้อทองให้ เธอบ่ต้องเอาเลย นี่มันเงินน้องของฉัน เธออยากได้เธอก็ซื้อเอาเอง มื้อๆอะงานบ่เฮ็ดมีแต่อยากได้นั่นอยากได้นี่
แม่นขนาดน้องสาวได้แทนนะยังไม่อยากได้ของแบบนี้เลย พี่ปอบังคับให้อายซื้อให้แม่นบ่
พี่บ่เคยเฮ็ดแบบนั้นเลย
แล้วถ้าบ่เคยขอนะไอ้บิวสิรู้ได้ยังไงว่าพี่อยากได้ทอง สั้นก็บ่ต้องเอา
ริวพอได้แล้ว น้องคือเว้ากับพี่ปอแบบนี้ เรื่องกินข้าวก็คือกัน
ตำส้มมื้อนี้แซ่บบักคักพี่
แซ่บก็กินหลายๆน้อง
เออพี่ หนูบ่ค่อยมักแฟนพี่บิวคนนี้เลย เบิ่งจนๆจั่งใดบุ
พี่ก็บ่มักคือกัน พี่ว่าถ้าน้องเฮาคบกับผู้หญิงคนเนี้ยคือสิลำบากคัก จักเฮ็ดงานเป็นบ่บุ เบิ่งคือคนขี้คร้านคัก
แต่ว่าหนูมีแผนเดะ
อ้ายรู้ทุกอย่างหั้นล่ะว่าน้องแกล้งหยังปอแหน่
บิวโตคือว่าให้น้องแบบนี้ น้องเฮามันบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเด้
พี่ก็คือกันนั่นล่ะ เป็นพี่คนโตแท้ๆแทนที่สิห้ามน้องกลับส่งเสริมให้น้องไปทางที่ผิด
พี่กล้าว่าพี่นุ้ยย้อนผู้หญิงคนนี้คนเดียวติ
ๆมันสิเป็นหยัง น้องรู้บ่เวลาบ้านเราบ่มีเงินน่ะไผเป็นคนช่วย
พวกพี่สิรู้ติบ่แม่นคนหาเงินแหม
ซั้นพี่ก็รู้ไว้เลย เวลาที่ผมลำบาก ปอนี่ล่ะก็คอยช่วยเหลือผมตลอด จนบางครั้งผมเองก็ละอายใจ ที่ผมจนกว่าเขา แต่เขาก็บ่เคยรังเกียจ ของดีๆเนี่ยที่พวกพี่กิน ปอก็เป็นคนซื้อให้ แต่พวกพี่ก็เฮ็ดกับปอแบบนี้
แต่ว่าพี่ก็ซื้อให้เองนี่ เขาบ่ได้ขอจักหน่อยเนาะ ผู้ใดบอกอยากซื้อให้เองล่ะ
แม่นพวกเขาก็บ่ได้ขอร้องให้ซื้อให้เลยเด้ แล้วอีกอย่างถ้าคิดว่าสิเป็นน้องสะใภ้ในบ้านหลังเนี่ยมันก็ต้องดูแลทุกคนในครอบครัวอยู่แล้วนี่ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ที่ต้องเฮ็ด
หน้าที่บ่ครับ ผมว่ามันบ่แม่น ที่ปอเขาเฮ็ดแบบนี้ก็เพราะว่าปอเขารักผม แล้วก็รักครอบครัวเรานำ
โอ๊ยไอ้บิวอ้ายเข้าข้างแฟนอ้ายหลายกว่าครอบครัวติ
หลิว อ้ายก็เว้าความจริง หรือว่าหลิวสิให้อ้ายเลิกกับปอเลยล่ะ หลิวยังพอใจ งานการผมก็บ่ได้ให้พี่กับน้องเฮ็ด เพราะผมอยากให้พี่กับน้องสบาย แต่ถ้านี่มันอยู่นำกันบ่ได้ก็คงต้องแยกย้ายกันอยู่บ่ครับ
บ่
บ่บ่บิว ปอ พี่ขอโทษแทนหลิวนำเด้อ
พี่คือยังก็ปิดให้หลิวคนเดียวแบบนั้น ทั้งที่พี่เป็นพี่คนโตบ่ห้ามกลับเฮ็ดดีกับน้องไปนำ พี่เฮ็ดตัวแบบนี้ไผสิไปเคารพแย่แล้วเด้แทนที่สิมีจิตใจเมตตากว่านี้
พี่ขอโทษทั้งสองคนนำ เอานี่น้องปอของเอาขึ้นไปหลิวขอโทษพี่ปอเขานำ
พี่ปอหนูขอโทษด้วยจ้า ต่อไปนี้หนูสิคิดหลายๆหนูสิบ่เฮ็ดแบบนี้อีกแล้ว
บ่เป็นหยังพี่บ่โกรธน้องหลิวกับพี่นุ้ยเลย หนูก็ยังหวังดีแล้วก็ฮักทั้งสองคนคือเก่านั่นล่ะ
มื้อนี้วันครบรอบ อ้ายพาปอไปกินข้าวข้างนอกดีกว่าปะ
จ้า